วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับหน้าใสนะ บางคนจะต้องใช้ครีมหรือเปล่านะ ใช้นู่นใช้นั่นใช้นี่หรือเปล่า ไม่ต้องใช้เลย แค่ล้างหน้าสองรอบ ล้างหน้าสองรอบ เนี่ยเนี่ยหนังเนี่ยหน้าอย่างเงี้ย คือพยายามอะไรมาหมดละ สุดท้ายแล้วมันจบที่ความสะอาด ถ้าหน้าเราสะอาดอาจจะว่าหน้าล้างหน้าสองรอบหน้าไม่แห้งหรอ เอาเป็นว่าหน้าแห้งดีกว่าหน้าเป็นสิวอุดตันแล้วเป็นรอยแค่นั้นนะเออคิดแค่นี้เลย หน้าแห้งก็ค่อยเออทำอะไรทานั่นทานี่ให้มันไม่แห้ง แต่ดีกว่าเป็นสิวอุดตัน แต่คนไทยส่วนใหญ่หน้าไม่ค่อยแห้งนะ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่หน้ามันเพราะแดดร้อน อืม ล้างหน้าสองรอบนะ ถูไปเลยเนี่ย ถูไปเลยรอบหนึ่งเสร็จปุ๊บบีบโฟมอีกรอบหนึ่งถูอีกรอบหนึ่ง หรือไม่ก็โฟมรอบแรกยี่ห้อหนึ่งโฟมรอบที่สองยี่ห้อหนึ่งแค่นี้ถูไปเลยจบ แค่นั้นไม่ไม่ไม่ต้องไปหาครีมอะไรมาหรอก แค่หน้าเราสะอาดหน้าเราก็ไม่เป็นอะไรละส่วนใหญ่ที่มันเป็นเพราะมันไม่สะอาด นั้นหน้าโอ้โหโดนฝุ่นโดนเครื่องสำอางโดนอะไรเราล้างหน้าแค่รอบเดียวมันไม่สะอาดนะ ถูไปเลยโฟมอ่ะสองรอบจบ